สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพื่อนที่ดี เขาทำกันแบบนี้ ล่าสุดนัตตี้โพสต์แบบนี้ FC แห่ยินดีรัวๆนะครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าแบบนี้นะครับ ทางพี่นัตตี้นะครับ ลาวก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องนะครับ เฟซเพิ่นกะณัฐพงษ์ สิริสายนะครับ เพิ่นโพสต์รูปใส่ชุดนักศึกษานะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์ว่า มาสมัครเรียนวันแรก นักศึกษาใหม่ โอ้ยเนาะ คือบ่เนาะ ว่าซั่นพี่น้องนะครับ เฒ่าปานนี้กะได้มาเรียนนำเขา พร้อมกับแฮชแท็ก ขอบคุณบอสที่ส่งเรียนครับ นะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ก็คือที่ผมได้เกริ่นไปนะครับพี่น้อง เพื่อนที่ดีเขาทำกันแบบนี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ถ้านับหน้าที่การงาน ลาวก็คือเป็นหัวหน้า เป็นบอสนะครับ ของทางพี่นัตตี้ แต่ถ้าบ่เกี่ยวกับงาน เพิ่นก็คือเพื่อนฮักกันนะครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง นอกจากก็คือเป็นหัวหน้าแล้วนะครับ เพิ่นก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี เพราะว่านะครับ ให้ทางพี่นัตตี้ไปสมัครเรียนพร้อมเด้ครับพี่น้อง ส่งให้เรียนพร้อมเนาะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับพี่น้องที่เฮาสิมีเพื่อนดีๆแบบนี้เนาะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ ถ้าเฮามีเพื่อนดีอยู่แล้วมันก็ดีไปนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับของทางพี่นัตตี้นะครับ นอกจากได้หัวหน้างานที่ดีแล้ว ยังได้เพื่อนที่ดีนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่นัตตี้ได้ไปสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่งให้เรียนนะครับพี่น้อง เจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ